หมอวรงค์จะขาประจำ <laughs> อยู่ขำว่า <laughs> หมอวรงค์จุรินทร์อย่างนี้ นะ ทนายนกเขาจตุพร โอ้โหครับ ต้องส่งออกเวียดนามครับพวกนี้นะ ต้องเอาไปส่งเวียดนามครับที่เขาชอบ <laughs> โอ้โหครับมันมีค่ามีราคาอะไรนะพวกนี้นะ บอกว่าที่ไปคุยกับอันวาเนี่ยนะครับไปคุยลับๆล่อๆเรื่องอะไรเรื่องผลประโยชน์นะครับ อันวาเขาเชิญไปครับเป็นข่าวไปทั่วโลก นะแล้วมันบอกว่าทำไม นะครับไม่แจ้ง รัฐบาล นะครับทำไมไม่แจ้งทางราชการ นะควายโง่นะครับเขาจะไปแจ้งทำไมก็บอกแล้วว่า มันเป็นเรื่องนะครับ เปิดเผยสื่อเขารู้หมดครับ ว่าไปคุยอะไรครับ นะทำไมต้องไปคุยนะครับ ทำไมต้องไปคุยที่ชายแดนนะท่านผู้ชม เหตุผลที่ไปคุยที่ชายแดนก็เพราะว่านะครับ ท่านทักษิณศาลห้ามออกนอกประเทศครับ นะ ห้ามออกนอกประเทศมันก็ต้องไปคุยที่ชายแดนครับจะไปคุยที่ไหน นะเพราะว่าท่านได้รับเชิญนะครับ ท่านได้รับเชิญ แต่ทำไมเชิญไม่เชิญพวกมึงล่ะ ไอ้สนธยานไอ้ควาย <laughs> ทำไมไม่เชิญมึงไปเป็นที่ปรึกษาวะถ้ามึงเก่งกว่าทักษิณนะ ถ้ามึงมีความนะครับ ความสามารถมีความดีมีความเก่งกว่าทักษิณครับ มึงเก่งแต่เรื่องเห่าไง แต่เอาประโยชน์จากมึง นะครับอะไรล่ะครับได้ประโยชน์จากมึงประเทศชาติเคยได้อะไรจากพวกมึงกูถามหน่อย นะ เห่าไปวันๆครับหมาเฝ้าบ้าน เห็บหมานะครับ ทวงความเจริญของประเทศ นะ ทีเวลาบิดาพ่อประยุทธ์มึงนะครับ นะโอ้โหครับ ข่มขู่นักข่าวครับไม่ให้เกียรตินักข่าวพวกมึงเคยเห่าไหมล่ะ ขนาดท่านทักษิณยังไม่ได้เป็นนายกนะครับ แค่ท่านเป็นอดีต นายก มึงก็บอกว่าอำนาจบาดใหญ่มันใหญ่ตรงไหนล่ะ ถ้าท่านมีแห่งหนมีตำแหน่งอย่างนั้นก็ไปว่าแต่นี่ท่านยังไม่ได้ ขึ้นสู่อำนาจนะครับไม่ได้เป็นนายกนะแต่พวกมึงก็มาเห่าครับนะ <laughs> ร้อนไงครับอย่างที่พวกร้อนนะครับ นะร้อนพวกนี้อย่างหมอวรงค์ตายแน่ครับ โดนฟ้องครับหมิ่นประมาทนะมึงเนี่ยหมอวรงค์ มึงเอาเงินที่ไหนล่ะไปจ่ายท่านนะ100 ล้านนะครับ หมิ่นประมาทพวกนี้ นะไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรทำครับ นะเอาเชือกไหม ไอ้สนธยานมึงเอาเชือกไหมล่ะ กูจะให้สองเส้นมึงน่ะ นะ บางครั้งก็เอานกครับ นะ เอาความคิดของหมอดูครับ นะ เอาความคิดมา หมอดู มาด้อยค่านะครับ รัฐบาลครับดูสิครับ ไม่ได้เล่ห์ก็โดยเอาด้วยกลไม่ได้เอาด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา เอาคาถาไม่ได้ก็รถถัง มึงทำได้ไหมล่ะยุคนี้ นะรถถังออกมาไม่ได้ครับ เงินมันหมดคลังครับมันจะออกมาได้ยังไงครับ คนที่จะลงทุนลงขันนี่มันก็ต้อง รอจังหวะครับ นะอย่างเขาลงขันเข้ามาเนี่ยครับเงินในคลังไม่มีเนี่ยเขาจะเอาที่ไหนล่ะคืนครับท่านผู้ชม เขาคืนไม่ได้ครับ มันต้องรอให้องค์อิงหาเงินเต็มคลังก่อนครับ นะมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะพวกลงขันเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงครับ โอกาสที่จะได้คืนไม่มีเพราะว่าเงินไม่มีในคลัง อย่างท่านยิ่งลักษณ์ทำไว้เต็มคลังเห็นไหมครับมันก็เข้ามา ท่านทักษิณทำไว้เต็มคลังรถถังมันก็ออกมาครับ เพราะว่าค่าเติมน้ำมันมันสูงครับไอ้สนธยากูก็รู้ทิศทาง ที่ทหารจะเข้าหรือไม่เข้า ตอนนี้ยังไม่เข้าครับ นะต้องสมัยสองสมัยก่อนครับให้เงินมันเต็มคลังก่อนเพราะว่าตอนนี้มัน นะครับเข้ามามันก็มี เข้ามามันก็ล้มละลายครับ จะเอาเงินที่ไหนจ่ายบ้านต่าง มันชนเพดานหมดแล้ว ทหารมันก็รู้นกรู้เหมือนกันนะก่อนที่มันจะเข้ามาครับ เพราะว่าพวกนี้มันนะครับไม่เคยหวังดีต่อประเทศชาติหรอกครับ นะอันวาเชิญครับเชิญไปเป็นที่ปรึกษา นะเชิญ ทำไมไม่เชิญประยุทธ์ล่ะ ไอ้สนธยาในควาย ทำไมไม่เชิญประยุทธ์ทำไมไม่เชิญไอ้ชวนหลีกภัยล่ะที่นายกในดวงใจของพวกมึง นะอดีตนายกครับ นะ อดีตนายก อยู่ตั้ง10 ปีเนี่ยประยุทธ์เนี่ยทำไมอันวาไม่เชิญครับ นะ มีอะไรล่ะครับสร้างผลงานอะไรให้กับประเทศชาติล่ะครับ นะโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี 60 เขาเอาเลยครับ คนอย่างนี้เขาอยากจะคบเหรอพวกมึงไอ้ควาย <laughs> นะ รัฐธรรมนูญปี 60 ครับสวเลือกกันเองอย่างนี้ครับ นะเขารู้นะครับทั่วโลกเขาก็รู้ว่าคนพวกนี้เนี่ยไม่มีราคาต่อสายตาพวกเขา แต่ทำไมเขาจับจ้องพันตำรวจโทดร.ทักษิณครับ นะโดยเฉพาะประยุทธ์โดยเฉพาะชวนเข้ามาเป็นรัฐบาลแต่ละครั้งครับ งูเห่าก็เอาครับชวน นะต้องไปถามวัฒนาทวเหมครับ นะต้องแต่ท่านสมัครก็ท่านก็สิ้นไปแล้วครับนะเห็นหรือยังครับไปแย่งลูกพรรคท่านสมัครสุนทรเวชครับไปชวนมันจะมีอะไรล่ะครับ จะพูดโอ้โหครับ เอาดีใส่ตัวช่วยให้คนอื่นนี่มัน นะครับ นะถนัดครับพรรคการเมืองพรรคนี้แต่ละตัวออกมาครับ แต่ตอนนี้จะตายยกเข่งครับเพราะว่าคนไทยเขารู้ไงครับ เขารู้เท่าทันครับ นะเขาไม่เอาครับ นะเก่งแต่พูดเก่งแต่ทำลายคนอื่นครับ ไม่เคยสร้างสรรค์ไม่เคยนะครับให้ประเทศชาติ นะครับ ในเรื่องการพัฒนาครับ เรื่องประชาธิปไตยไม่เคยนะครับ นะที่เราเสียรัฐธรรมนูญปี 40 ก็เพราะว่าไอ้ชวนนี่แหละครับ ไอ้กลุ่มพันธมิตรนี่แหละครับ นะรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชน เห็นหรือยังครับมันแตกต่างกันท่านทักษิณท่านเข้ามาเห็นหรือยัง สง่างามแม่ครับสมัยแรก ปี 44 377 เสียงครับท่านผู้ชม จาก 500 เสียงเขาดูตรงนั้นนะครับอันวา เขาไม่ได้ดูนะว่าพูดเก่งสร้างภาพเก่งครับจนเขาไม่เอา นะครับนะเป็นนายกยังตนครับมาบริหารประเทศชาติมันก็เหลือแต่ก้างอยู่ครับ <laughs> จะเหลืออะไรครับประชาชนจะได้อะไรครับเขาต้องรู้ครับ คนที่ทำประกอบอาชีพ ส่วนตัวนะครับ นะ สำเร็จนะครับอย่างพันตำรวจโทดร.ทักษิณเนี่ยเขา บริหารนะครับธุรกิจเขาสำเร็จไง เขาดูตรงนั้นนะเขาไม่ได้ดูนะลูกแม่ทวนอย่างนี้นะ <laughs> ขายปลาทูนะครับในตลาดสด นะเขาไม่ดูหรอกครับ นะเป็นนักการเมือง 2512 ไม่มีบ้านอยู่เขาจะไปคุยด้วยยังไงเขาอายครับ ทำไมต้องนะครับ นะ ไปเอาคนที่ไม่มีเครดิตผมว่านะครับชาวมาเลเนี่ยพี่น้องชาวมาเลเขาก็ไม่ยอมนะมันเสียนะครับ นะมันเสียเครดิตประเทศเขาเอาคนโง่ๆมาเป็นที่ปรึกษาครับ นะอย่างประยุทธ์อย่างนี้ครับที่ไปที่มาก็ลากรถถังเข้ามาไง ไม่ได้เข้าตามตอกออกตามประตูครับ นะปีนหน้าต่างเข้ามานะเขาก็ไม่ยอมรับนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่า อยู่ๆอันวาเขาจะโง่ครับเขาจะดูไม่ออกครับว่า นายกประเทศไทยเนี่ย คนไหนครับเก่งคนไหนมีศักยภาพคนไหนได้รับความเชื่อถือจากนานาอารยประเทศ นะครับเขาดูตรงนั้นครับ นะแต่พวกนี้มันก็มาเห่าทุกวันครับ นะพวกแก๊งควาย <laughs> ท่านทักษิณบอกแก๊งควายมันอยากจะตายครับนะ ถ้าอุ๊งอิ๊งอยู่เกิน2 สมัยผมว่าพวกนี้ตายหมดนะครับ กากเลือดตายครับ นะกากเลือดตายอย่างจตุพรมันจะเหลือเหรอครับ นะอย่างนักร้องตอนนี้ก็เงียบหมด นะเงียบหมดเลยครับเพราะว่าท่านทักษิณท่านไม่เอาไว้ไง นะ ต้องล้างให้หมดครับ พวกนี้อย่าเอาไว้ ขัดแข้งขัดขาครับ นะถ่วงความเจริญของประเทศ การพัฒนาประชาธิปไตยไม่ถึงไหนครับ นะเพราะว่าคนพวกนี้ครับ มันไม่หวังดีต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย พวกมึงก็เอาเชือกไปครับผูกคอตาย <laughs> นะมึงอย่าอยู่ครับ นะท่านทักษิณเนี่ยได้รับเกียรติครับเห็นไหมครับ นะแต่ผมไม่เข้าใจนะครับว่าการเขียนการร่างกฎหมายของประเทศไทย มึงทำไมครับไอ้มีชัยควาย มึงทำไมถึงร่างกฎหมายออกมาในลักษณะห้ามคนเก่งนะครับ ห้ามคนเก่งห้ามคนที่มีความรู้ความสามารถ มาเป็นที่ปรึกษา นายกครับ นะพวกควายครับ มึงเขียนได้ยังไงครับ ไอ้มีชัยไอ้ควาย <laughs> นะ บิดาไม่สั่งสอนครับพวกนี้พวกบิดาไม่สั่งสอน นะคนเก่งเนี่ยครับ ใครมาก็ได้ครับ นะอย่างอันวาเขายังเอาไปเลยครับ นะอันวาเขายังเอาไปเป็นที่ปรึกษาเลยครับแต่นายกอุ๊งอิ๊งจะเอาพ่อตัวเองมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมัน ผิดกฎหมายครับท่านผู้ชม นะมันเป็นไปได้ยังไงครับ มันเขียนมาได้ยังไงพวกควายครับ รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะ ห้ามครับ นะ ห้ามคนเก่งนะครับ มาเป็นที่ปรึกษานายก เห็นหรือยังครับมึงไม่อายเขาเลยมีชัยควาย ไอ้มีชัยไอ้วิษณุมึงว่าไงครับ <laughs> มึงเขียนมาได้ยังไงรัฐธรรมนูญแบบนี้นะ ประเทศชาติเป็นของบิดามึงคนเดียวเหรอ มันไม่ใช่เป็นของคนไทยเหรอครับมึงเขียนมาได้ยังไง เขียนไปแล้วก็ไปยัดเยียดนะครับให้กับคนไทยรับครับ